นะครับมีอีกแผลหนึ่งนะครับผมซื้อไก่หนุ่มมาเหมือนกันตัวนี้นะครับราคาประมาณห้าหมื่นนะครับ พอห้าหมื่นนะครับพอ พอเราเอาไปเอาไปเอาไปปั้มเนาะนอกบ้านเนาะนะครับเราก็ตีของเราภายในนั่นแหละทีนี้เอาไปไล่สองยก นอกบ้านนะครับ <coughs> ทั้งๆที่เราเป็นฟาร์มเรามีไก่นวมอยู่ประมาณห้าสิบตัว เราเป็นฟาร์มแล้วก็เอาออกไปปั้มข้างนอกตามสไตล์เดิมเรา ตามสูตรเดิมเรานะครับผมผมไปคำนวณมาแล้วว่านะครับผมไปคุยกับฟาร์มใหญ่ๆแล้วว่าไก่เวลาเขาออกจากฟาร์มใหญ่เลยนะเขาจะตีสามสี่ยกขึ้นเลยน้อยมากเขาจะตีสามยก เขาจะตีสี่ยกขึ้นเลยนะครับ แต่ผมอะมันออกไปยังไงมันจะตีสี่ยกได้ โอ้ที่ไหนได้เขาเขาปั้มกันในฟาร์มก่อนเอาไก่นวมนั่นแหละปั้มในฟาร์มก่อนเลยนะครับผม มัดป้องกันตาไว้นะครับมัดป้องกันคู่ต่อสู้ตีพังไว้นะครับ พอผมเอาออกไปนะครับนะ ซื้อมาห้าหมื่นโดนตีกระทบตามา เลือดเข้าตามา พอหายก็เห็นบ้างไม่เห็นบ้าง เสียเลยไก่ตัวนั้นนะครับ เห็นไหมนะครับ อ๋อ บางทีเราซื้อมาแพงเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบว่า มันก็ไม่ได้แบบว่าไก่เราซื้อมาห้าหมื่น มันก็ตาบอดให้กับไก่ตัวละพันได้เหมือนกัน เอ๊นะฮะ แล้ววันนั้นผมก็เลยจำเลยว่าโอเคละเราเป็นไก่ตัวแพงเราเป็นไก่ตัวที่มันเก่งเราซื้อมา <coughs> นะครับผมก็ชนะแหละวันนั้นนะครับตีพันร้อยก็ชนะ แล้วตาบอดทำไงอ่ะเป็นไก่หนุ่มตัวหนึ่งที่ตาบอดในไฟพันร้อย นะครับเราไม่ได้ระวังช่วยมันแล้วมันไปบอดในไฟเงินแสนเงินล้านก็อีกอารมณ์หนึ่งแต่ชนะก็ดีไป นะครับตาบอดในไฟอย่างนี้ก็ ถ้าไม่ตีไปข้างนอกมันก็ไม่แข็งนะถ้าเอาไปตีข้างนอกมันก็ไม่แข็ง ก็ใช่ครับนะครับผมแต่อย่างน้อยๆเราก็ไปเริ่มไฟแบบสองหมื่นสอง หมื่นพันอะไรก็ว่าไปนะครับ นะ ถ้าเราไปเริ่มแบบนี้นี่มันก็ทำให้ไก่ดีๆเราเสียง่าย นะครับผมไปคุยกับซุ้มฟาร์มใหญ่ๆกันมาหมดแล้วนะครับแล้วก็ผมก็ได้ข้อมูลมาแล้วว่า ไก่เนี่ยถ้าจะออกจากบ้านเนี่ยอย่างน้อยๆต้องสามยกขึ้น แล้วตีอย่างน้อยๆเงินหมื่น หมื่นพันตีไป เราอย่าไปคิดว่าตีเป็นหมื่นเลยเหรอไก่มันต้องแข็งไม่ไม่ไม่ ไก่เรามันเกรดไก่ฟาร์มไก่เรามันซื้อมาแพง มันไม่จำเป็นต้องว่า นี่น้อยด้วยซ้ำไปนะซื้อมาห้าหมื่นตีหมื่นนึงนี่น้อยด้วยซ้ำไป เอาแล้วไปตีสามยกสู้เขาได้เหรอไก่ยังไม่ได้เดินนาน เรามีไก่นวมอยู่ฟาร์มเราก็เดินไปสิ แล้วไก่นวมเราก็ซื้อไก่ที่แบบ เสมอในสนามมาซื้อไก่ที่แพ้ในสนามมาแข็งแข็งทั้งนั้น เราก็ใส่ตุ้มดีๆกันป้องกันตาบอดใส่ ใส่ตุ้มที่เหมือนพี่ไอ้อ้วนซุปเปอร์เจียงให้ผมมานะครับตุ้มตุ้มยาง มันก็จะตีแตกง่าย นะครับ ปั้มอยู่บ้านนั่นแหละ นะเราปั้มทีละอัน สิบยกสิบอันเสร็จปั๊บเนี่ยแล้วก็มาปั้มสองอันต่อกัน สักสองครั้ง สองอันต่อกันพักหายเสร็จสองอันต่อกันสองครั้งแล้วก็มาปั้มสามอันต่อกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับปั้มสามอันต่อกันอีกครั้งหนึ่งให้มันได้เดินระยะให้มันได้เดินอัน ปั้มสองสามอันต่อกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ปั้มสามอันต่อกันอีกสองเป็นอีกครั้งหนึ่งก็เป็นสองครั้ง สองยกต่อสองครั้งสามยกต่อสองครั้ง เห็นไหมไก่เราก็จะได้เดินสามอันถนัดถนัดแล้วเดินสามอันเป็นแล้วถนัดถนัดแล้วเราจะตีสามอันหรือสี่อันก็ยังได้ นะครับผมถ้าสามอันเราก็ยืนเสมอได้ถ้าเขาเก่งถ้าสี่อันเราก็ยืนเสมอได้ถ้าเขาเก่ง แล้วถ้าเขาไม่ตีเรานอนเพราะว่าเราเดินระยะมาแล้วไก่ถ้าไม่เคยเดินระยะนี่ขาแข้งมันเป็นตะคริวได้เลยนะนะครับ เอาเป็นประสบการณ์นะครับสำหรับใครที่ มีไก่แพงๆนะครับทำแบบนี้นะนะครับ หรือท่านจะทำแบบไปข้างนอกก็แล้วแต่ท่านนะครับแต่ผมทำแบบใหม่แล้วกัน นะครับ เอ้ยเตะอยู่บ้านไม่แข็งหรอกมันไม่ใช่เดือยจริงมันไม่ใช่พัตเตอร์ เอาละนะครับพัตเตอร์ก็พัตเตอร์นะครับลองดูดินะครับซื้อมาสักสองแสนเนี่ยเอาไปพันพัตเตอร์ตีพันร้อยข้างนอกดูสินะครับ มันไม่คุ้มเสียหรอกครับ นะ เชื่อผมนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดภายในให้เสร็จก่อนไก่นวมเราซื้อได้นี่ตัวละห้าร้อยตัวละพัน แข็งแข็งดีๆแม่นๆทั้งนั้นแหละแตกไม่แตกไม่ต้องไปซีเรียสมันหน้านะนะครับถ้าไก่เราเก่งนะถ้าไก่เราแข็งเนี่ยร่างกายมันดีเนี่ยเขาคงตีหน้าเราไม่ทันหรอก หน้าเราแตกก็คงแตกไม่มากหรอก ไอ้หน้าไม่เคยลั่นเลยอย่าลืมนะว่าไอ้เดือย ไอ้ไอ้ตุ้มพลาสติกไอ้ตุ้มตุ้มยางของพี่อ้วนซุปเปอร์เจียงแตกดีมากเลยนะ นะครับผมหน้าเนี่ยนะครับผม นะ จริงไก่ถ้ามันหนาไฟเนี่ยมันดี ถ้าหนาไฟแล้วมันไม่โฉบโทมอ่ะ เราไปโดนหักหัวข้างนอกมาแล้วก็เสียเส้นเสียเอ็นไปแล้วบางทีนะครับ เราตีอยู่บ้านเรานี่แหละนะครับ ตีอยู่ซุ้มเรานี่แหละนะครับเอาไปเลยเอามันจนแข็งไปเลยไม่ต้องให้ใครเห็นเชิงไก่เรายิ่งเราไปตีเขาเห็นแล้วไปครั้งหน้าเราไปสนามเดิมไม่ได้อีกต่างหากเขาจำได้เขาตามเล่นด้วยเขาไม่ตีกับเราอีกต่างหาก เขาจำจำเชิงมันได้ เขาว่าโอ้ตัวนี้ไม่เอาไม่ตี จำดีคนน่ะเวลาเจอเก่งๆในสนามน่ะมันจำดีนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ ถ้ามันใครจะเข้ากลุ่มอ่ะ ลิงก์อยู่หน้า TikTok เข้ามาได้เลยครับใครจะติดต่อผมก็ Facebook เสี่ยชาญร้อยล้านพิมพ์ไปแล้วก็ทักผมมาได้ครับ นะเพื่อจะปรึกษาอะไรยังไงก็ทักมานะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ